ใกล้จะจบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ปรากฏว่า โอ้ ตลาดรับสร้างบ้านคนมีกระตังมีที่เก็บไว้ ยังชะลอตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สารพัดปัจจัยลบลามเยอะแยะเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก็คงจะจบผ่านไปด้วยหลากหลายปัจจัยลบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ฉุดกำลังซื้อนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ไม่ใช่แค่คนระดับล่าง ไม่ใช่แค่คนระดับกลาง คนระดับบนเองก็ถูกกระแทกโดนกระทบนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยนะครับ นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านคุณโอฬารจันผู้เนี่ยนะครับ พูดถึงของสถานการณ์ภาพรวมตลาดรับสร้างบ้าน อันนี้คือหมายว่าคนมีที่นะฮะ มีที่อยู่แล้วแต่อยากจะสร้างบ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งในตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่แยกออกมา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เวลาเขาพูดถึงตลาด รับสร้างบ้านเนี่ย ลูกค้าที่แบบมีที่และอยากให้สร้างบ้านเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงถูกไหมฮะเป็นกลุ่มคนที่มีสตุ้งสตางค์มาก่อน เป็นกลุ่มคนที่มีมรดกตกทอดมานะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ดูจะไม่น่าได้รับผลกระทบ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านโอฬารจันผู้บอกเลยนะครับว่าเป็นปีที่เต็มไปด้วยทั้งปัจจัยลบและปัจจัยบวกสลับสับกัน แต่ปัจจัยลบดูเหมือนจะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ เป็นปีที่ดอกเบี้ยลงเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดอกเบี้ยนี้ตึงมานานนะฮะ และก่อนที่จะลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดในรอบ สิบ ปี เพราะฉะนั้นมันทำให้อัตราดอกเบี้ยของการกู้ยืมสินเชื่อ เพื่อซื้อบ้านก็ดี หรือเพื่อกู้มาที่จะสร้างบ้านก็ดีเนี่ยอยู่ในค่อนข้างจะสูง ดังนั้นนี่คือปัจจัยลบตัวแรกสำหรับธุรกิจรับสร้างบ้านในปี หกสิบเจ็ด นะก็คือดอกเบี้ยสูง ประเด็นที่สองคือ ความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแม้ว่าจะมีที่มีทางและอยากจะสร้างบ้านของตัวเองเนี่ยก็มีกลุ่มลูกค้าที่มีทั้งจ่ายสดแล้วก็กู้แบงก์ถูกไหมครับทีนี้การแม้แต่ไปกู้แบงก์จริงอยู่ครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการกู้แบงก์และไม่ผ่านค่อนข้างจะน้อย เมื่อไปเทียบกับกลุ่มคนที่เป็นระดับกลางลงล่างแบบซื้อบ้านโดยเฉพาะต่ำสามล้านบาท แต่ก็มีได้รับผลกระทบที่ไม่ผ่าน ในการที่กู้แล้วจะมาสร้างบ้านนี่เป็นปัจจัยที่สองนะครับตัวต่อมานะครับตลอดทั้งปีนี้เรารู้เลยนะครับว่าค่าครองชีพเราสูงนะฮะ แม้ว่าในแง่ทางทฤษฎีหรือว่าตัวเลขแบงก์ชาติ ซึ่งก็คือเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มไหลลงเข้าสู่เป้า แต่เป้าแกห่างๆนะฮะ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ก็เป็นปีที่ค่าครองชีพสูงจริงๆนะครับไล่เรียงมากันตั้งแต่ต้นปี ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของค่าไฟ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงถูกไหมครับรวมไปถึงเรื่องของภาวะข้าวยากหมากแพงที่มาตามฤดูกาลและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาวะภัยทางธรรมชาติเห็นไหมฮะทีนี้พอสามปัจจัยเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็เลยทำให้รายได้ของผู้บริโภคโดยเฉพาะคนที่กำลังจะสร้างบ้านบนที่ของตัวเองเนี่ยชะลอ นะชะลอเห็นไหมฮะว่าผมถึงบอกนะครับว่าปีนี้โดนทุกกลุ่ม มากน้อยก็จริงแต่มีกลุ่มที่ไม่เคยโดนก็โดนนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจนั้นถูกสะสมด้วยภาวะชะลอตัวมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนับตั้งแต่โควิด สิบเก้า ซึ่งปีนี้ผมว่าจะใช้คำว่าอะไรครับ เศรษฐกิจลองโควิด มันเป็นอาการเหมือนกับคนที่ติดโควิด และพอหายปั๊บก็จะมีอาการลองโควิด เช่นเหนื่อยล้าหายใจไม่เต็มปอดป่วยง่าย ภูมิแพ้มากขึ้น นี่คืออาการที่เกิดขึ้นจากลองจากการเป็นโควิด เสร็จแล้วก็เป็นลองโควิด เศรษฐกิจก็เหมือนกันครับ เศรษฐกิจโลกถูกกระแทกด้วยโควิด ถึง สาม ปีแบบเนื้อเนื้อสี่ปีที่ สี่ เริ่มผ่อนคลาย แต่หลังจากนั้นเราจะเจอว่าไม่ฟื้นกันแทบจะทั่วโลก นั่นคืออาการลองโควิด ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากอะไรฮะ การใช้มาตรการ ยากเข้มข้นรุนแรงผ่อนปลนเบาแค่ไหน แล้วแต่ประเทศทั่วโลกนี้แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นด้วยสามปัจจัยทั้งหมดก็เลยทำให้คุณที่วางแผนจะสร้างบ้านชะลอสิครับ ก็คือมีที่แต่เก็บไว้ก่อน แล้วก็ดูดูไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะได้จังหวะจากโคนถูกไหมฮะหนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับ ราคาวัสดุก่อสร้างในปีนี้ขึ้นราคานะฮะ ขึ้นราคาด้วยซ้ำไปนะฮะนี่ยังไม่นับรวมนะฮะผลของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่จะมีในวันนี้หนึ่งมกราคมหกแปดเป็นต้นไปเห็นไหมฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองมันก็เลยเป็นต้นทุนที่สูงจนกระทั่งชะลอการการตัดสินใจออกไปวัดจากไหนว่าตลาดรับสร้างบ้านในปีนี้ชะลอตัวดูกันเลยนะครับมูลค่ารวมยอดเซ็นสัญญาสั่งสร้างบ้านนะฮะของบริษัทรับสร้างบ้านที่เป็นสมาชิกของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านทั่วไทยเนี่ยนะครับในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่หนี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ถามว่านี่คือเป้าที่ลดลงจากต้นปีนะฮะที่เขามองเอาไว้ว่ามันน่าจะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน คือหายไป สองพัน ล้านบาทจากเป้า ก็เป็นการบอกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าแม้แต่ตลาดรับสร้างบ้านนะลูกค้าที่มีที่มีอันจะกินมีมรดกตกทอด แต่ว่า ก็อย่างที่บอกฮะพ่อแม่มีที่ให้ไอ้ไปสร้างเองก็ไปหาใช้ปัญญาของตัวเองใช้รายได้ของตัวเองนี่นะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นดังนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ธุรกิจรับสร้างบ้านก็โดนหางเลขนะครับส่วนตัวเลขนี้จะมากจะน้อยแค่ไหนก็ต้องกลับมาดูกันนะครับโดยเฉพาะในปี หกแปด นั้นจะฟื้นตัวกันหรือไม่อันนี้ก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ